สวัสดียามค่ำคืน ของ ประเทศไทยนะคะ ฝั่งตรงข้ามที่เราเห็น มีไฟแสงสว่าง คือประเทศลาวค่ะ เราอยู่ในห้องพักก่อนนอน ออกมาเก็บภาพ หน้าระเบียง ผ่านแม่น้ำโขง ไปอีกฝั่งหนึ่งที่เห็นไฟนั้น เป็นประเทศลาวนะคะ อากาศหนาวเย็น ในยามค่ำคืน ของเดือนกุมภานี้นะคะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ตื่นเช้ามา ที่ระเบียง ก็จะเห็น พระอาทิตย์กำลังขึ้นมานะคะ จากแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง เราอยู่ใน ฝั่งไทยนะคะ มีถนน สำหรับรถวิ่ง คนเดิน ออกกำลังกาย ริมแม่น้ำโขง ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ประเทศลาวนะคะ ที่เชียงของค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ พระอาทิตย์ยามเช้า ส่องแสงสว่าง ผ่านแม่น้ำโขง มาสู่ประเทศไทยนะคะ มีความสุขกับอากาศเย็นๆ กับแสงอาทิตย์ที่สวยงามอบอุ่น บรรยากาศ ธรรมชาติ ที่มองจาก ระเบียงที่พัก ของเรา ผ่านถนนที่สำหรับเดินออกกำลังกาย ผ่านแม่น้ำโขง ไปถึง ประเทศลาวนะคะ ภาพสวยงามแบบนี้ เก็บมาฝากเพื่อนๆค่ะ ตั้งใจเก็บภาพสวยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆว่าสวยงามไหมคะ ถ่ายกันยาวๆไปเลย ให้ได้เห็นทั้งด้านขวาด้านซ้าย ของแม่น้ำโขง ของประเทศลาว เป็นภาพที่สวยงาม หาชมไม่ได้ง่ายนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชม ได้เก็บเกี่ยวความสวยงามความสุข ของประเทศไทยที่มีแม่น้ำโขง กั้นระหว่างไทยลาวนะคะ เรารอค่ะ เรารอที่จะตักบาตร พระภิกษุสงฆ์เดินมาบิณฑบาตนะคะ เดินมาบิณฑบาต ในฝั่งไทยริมแม่น้ำโขงนะคะ กับพระอาทิตย์ที่สวยงาม ตักบาตรทำบุญ ขออนุโมทนาบุญให้กับเพื่อนๆ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยกันทุกๆท่านนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมหวังสมความปรารถนา ทุกอย่างทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พระอาทิตย์สวยงาม ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ แสงแดดก็อบอุ่น แสงแดด แสงพระอาทิตย์ก็ล้อเล่นกับต้นไม้ที่อยู่ริมฝั่งโขงในฝั่งประเทศไทยของเรานะคะ สวยงามมากค่ะ เห็นภาพนี้ด้วยตาเปล่า อดที่จะเก็บภาพความสวยงามมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ เพื่อนๆคงมีความสุขสดชื่น ไปกับเรานะคะ ถนนนี้มีคนมาเดินออกกำลังกาย มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ มาชมธรรมชาติที่สวยงาม ริมฝั่งแม่น้ำโขงไทย~ลาว ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ